สวัสดีครับผม วันนี้ มาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้จะพามาดู ท่อเมนครับเมนน้ำ นี่ครับ ที่มัน โดนน้ำเซาะครับ ไม่ได้ถมครับช่วงนี้อากาศร้อนครับ ท่อมัน บางครับใช้ท่อ สีเทามันจะได้ท่อสีฟ้าครับ เพราะว่าตอนนั้นมันฝังดินนึกว่า มันใช้ท่อสีเทาก็น่าจะโอเคครับ แต่ทอ แต่พอท่อมันลอยครับ โดนแดดเผาไปหลายวันครับ นี่นะครับ ผลครับ ท่อมันเหมือนไฟลวกอะยุบ มันน่าจะร้อนครับ เพราะข้างในนี่มันมีน้ำอะ พอมีน้ำแล้วมันโดนความร้อนแล้วแดดทั้งวัน น้ำมันน่าจะร้อน และทำให้ ท่อมันยุบลงครับ ผมก็เลยจะมาต่อท่อเมนใหม่ครับ ในการ ใช้ท่อเนี้ย ท่อหนาสีฟ้า แต่เป็นท่อเก่าครับไม่ใช่ท่อใหม่ ข้อต่อไม่มีครับผมก็เลยต้องใช้ นี่ครับ ข้อต่อเก่า ก็จะมาใช้เนี้ยกาว กับไฟแช็ก เพื่อที่จะเอา ท่อตัวนี้ ออกครับ ด้วยวิธี ใช้กาวเนี้ย กาวก็กาวทาท่อมันเนี่ยนะ ทาข้างในเนี้ย ทารอบใน แล้วก็ใช้ไฟ จุด ให้มันมีความร้อน พอมันร้อนเสร็จ กาวมันก็จะละลายครับ แล้วเราก็ใช้ครีมเนี้ย ใช้ครีมตัวเนี้ย ดึง ดึงไอ้ท่อตัวนี้ออกมา เรามาลองกันดูครับว่า มันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวลองทำสักตัวหนึ่งกันครับ โอเคครับ อุปกรณ์พร้อมแล้ว วันนี้ร้อนมาก ใช้มือเลยครับ แบบบ้านๆครับ ไม่ต้องกลัว พอทาเนี่ย ทาเข้าไปข้างในนี้เลยครับ แต่อันตรายนะครับ ถ้ามีลูกหลานก็ อย่าให้เข้าใกล้นะ เพื่อความปลอดภัย พอเสร็จแล้วก็ น่าจะออกแล้ว บิดให้แรงครับ นี่ครับ สำเร็จครับ แต่ต้องใช้แรงหน่อยครับผม เป็นนั้นว่า โอเคครับ ใช้ได้ครับ แล้วผมก็จะทำ ทั้งหมดนี่ฮะสามตัว เพราะผมไม่ใช้สามตัวครับ เดี๋ยวผมขอทำฝั่งนี้แล้วก็ สองตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามา เจอกันตอนที่ผมทำเสร็จทั้งสามอันนะ โอเคครับผม นี่ครับผมหลังจากที่ผมทำเสร็จแล้ว สามอันนะครับ รอยไหม้นิดหน่อยฮะ นี่คือ ชิ้นส่วนนะ ที่ดึงออกมา ขาดบ้างอะไรบ้างครับ ไม่เป็นไรครับ นี่ครับผม มาถึงตรงท่อนี่แหละ เห็นไหม ท่อเส้นสีเทานี่นะครับ แต่ตอนนี้ปัญหามันก็คือ น้ำมันยังเต็มท่ออยู่ครับ ถ้าเราเลื่อย น้ำมันต้องพุ่งแน่เลย เดี๋ยวลองดูว่ามันจะพุ่งหรือเปล่า ผมว่ามันน่าจะพุ่งนะ โชคดีครับผม ผมไปเปิดวาล์วตรงนู้นเมื่อกี้นะเดินที่เดินลงไปอะ ผมไปเปิดวาล์วตรงนู้นมาแล้วน้ำมันก็เลยไหลลงไปเนี่ย ได้ยินเสียงไหมเสียงลมครับ แล้วต้องถอดเลื่อยครับ ถ้าไม่ถอดเลื่อยนี้ มันเลื่อยไม่ได้ครับมันติดโครงครับผม ร้อนครับวันนี้ สุดยอด เงี้ยเลื่อยเลยครับ นะครับ เดี๋ยวเรา มัดท่อเนี่ยฮะ เดี๋ยวไม่พอครับเดี๋ยวจะยุ่งครับ นี่ครับผม ผลงานครับ ยุบหมดเลยครับ ท่อมันบางครับ แล้วก็ ใส่ท่อใหม่นะครับ เราไปต่อตรงนู้นก่อนครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ รอกาวแห้งก่อนครับ เดี๋ยวเรา มาต่อ ตรงนี้รอดีกว่าครับ มาคนเดียวครับวันนี้ ว่าจะมา ดูต้นที่มันใบร่วงฮะ มาตอนนี้ได้งานเลยครับ นี่เลยครับ คือปัญหาใหญ่ครับ ไม่มีคนช่วยดันท่อตรงกลางครับ เราต้องทำคนเดียว เดี๋ยวเราก็ต้องรอให้ กาวแห้งดีก่อนครับแต่ถ้าเราไปโยกมัน เดี๋ยวมันจะเป็น มันจะไม่ติด เดี๋ยวรอสักพักครับ นี่ครับ หลังจากที่ ผม วัด วัดท่อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัด เห็นไหม นี่ครับ ก็วัดเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็จะทากาวครับ แต่ปัญหาก็คือ เราต้องไปงัดตรงกลางนู้นนะ เพราะตรงนี้มันงัดขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวต้องใช้แรงหน่อยครับคนเดียว เอาใจช่วยนะครับ แรกทากาวก่อนครับ มาทา ตัวนี้ก็ ใส่ให้เยอะหน่อยครับเพราะมันเป็น ข้อต่อเก่าครับเดี๋ยวกลัวมันจะไม่อยู่ โอเคครับ ได้ครับ หนักครับ เกือบไม่ได้ โอเคครับได้ครับ แต่มันโก่งนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาดินมากบอีกทีนึงครับ เสร็จแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ